สวัสดีครับอยู่ผมบิดสันนะครับผม อ่าวันนี้จะพาสมาเอาชีวิตรอดอยู่ในป่ากล้วยกันนะครับ อ่าผู้ชมจำคลิป แต่ก่อนนะมาชมที่ผมถ่ายประมาณห้าปีนะ ที่ผมมาถ่ายอยู่ในบริเวณ ป่ากล้วยนี้นะ เดี๋ยวผมบอกว่าเราภาษาไทยเรียกว่าเราภาษาอีสานก็เรียกว่าเราชมผู้ชมบางท่านอาจจะจำได้นะ นะครับแต่ตอนนี้มันโดนน้ำผู้ชมมันโดนน้ำท่วมนะชม น้ำเยอะมากผมไม่ได้ใส่รองเท้ามาเลยผมดูตีนผมนะ น้ำแบบ มันเน่าสม <laughs> กลับมาแล้วสมหลังจากที่ห่างหายกันไป ประมาณห้าปีนะคลิปที่ผมทำออกมาแบบนี้ ที่ผมทำช่องขึ้นแรกๆชื่อว่าบิดแชนแนลสม แต่ช่วงนั้นผมก็ น่าจะโดนแฮ็กไปหรือเปล่าผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับที่ผมมาถ่ายคลิปใน ในป่ากล้วยตรงนี้นะสม สวัสดีตอน หาเย็นๆนะครับ วันนี้จะพาสมาใช้ชีวิตในป่ากล้วย นะครับถึงประมาณ น่าจะห้าโมงเอาถึงห้าโมงไหมปะ <laughs> ผู้ชมเอาจุดถึงค่ำไหมในวันนี้ ผมจะนอนอยู่ที่นี่เลยเพื่อนว่าจะเป็นยังไง นะครับถ้าผมใช้ชีวิตอยู่ในนี้ประมาณแค่ หนึ่งวันหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ผมจะไม่ยุนยุงกัดหรือว่า ตอนนี้ยุงไม่โคตรเยอะเลย ครับเดี๋ยวดูแทบไม่มีที่จะนอนเลยเพื่อน นะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะเตรียมมานะผม วันนี้ผมเตรียมอุปกรณ์มาก็คือ อ่ามีกรรไกรนะครับ แล้วก็คัตเตอร์นะครับ ถ้าเราไปอยู่ในป่านะครับ ถ้าเราไปอยู่ในป่าเราไม่มี อุปกรณ์นะครับเราควรจะทำอย่างไรนะครับเราไม่มีอาหารในการกิน เฮ้ยสมผมเจอมะพร้าวว่ะ เฮ้ยมะพร้าวมะพร้าวสม เฮ้ย น่าจะช่วยชีวิตกับผมได้สมมะพร้าวนะ ถ้าเราไม่มีมีดแล้วเรามี แล้วเราไปเห็นมะพร้าวเราทำไงดีวะ เราเอาฟันเราฟันกัดเอาหรือว่าจะเอา โยนใส่กับหินหรือว่าเอาโยนใส่กับต้นไม้ปะ สมอุ้ย สมผมเจอมะพร้าวว่ะ อุ้ยมะพร้าวสม ร้านนี้แม่พูดลูกเลยนะครับ เฮ้ยผมเจอผลไม้ป่าว่ะ เฮ้ยผลไม้ป่านะสม อันนี้ก็คือกระทกโลกป่านะสม มันเป็น พืชที่สามารถกินได้สม อืม รสชาติดีมากเลย ถ้าเราไปอยู่ในป่าเนอะหรือว่าไปอยู่ในสถานที่ที่ รกทึบเราสามารถกินได้สมเก็บกินได้ เขาเรียกว่ากระทกโลกป่าเราสามารถกินได้ มีต้นกล้วยเล็กๆด้วยนะครับ วิธีการหาน้ำเราควรจะหาน้ำจากต้นตรงนี้นะ อืม ผู้ชมผมออกไม่ได้ด้วยว่ะ นี่เราชมเราภาษาอีสานเรียกว่าเราเราภาษาไทยเรียกว่าเรานะครับที่ผมทำไปแรกๆนะ ขออภัยนะครับเรียกว่ายุงสมยุงใส่ข้าวนะ อุ้ยมีแต่เปลือกมะพร้าวเต็มแล้วว่ะ เฮ้ย มะพร้าวนะคุณ อุ้ยมะพร้าวนะครับ ผมสามารถปีนต้นมะพร้าวตัวนั้นได้นะต้นมะพร้าวสูงตัวนั้นนะ เฮ้ยผมจะหาผมหาที่นั่งเล่นก่อน นะครับ ผมไม่สามารถที่จะ ผมไม่สามารถที่จะแบบ หาอาหารได้เลยเพื่อน ในน้ำน่าจะมีปลาก็น่าจะมีปลากินนะ เฮ้ย ทำไงดีวะ มีการหาน้ำนะครับ ผมมีคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์หนึ่งใบนะครับแต่คัตเตอร์ผมไม่ใช้งานไม่ค่อยได้หรอกคุณผู้ชมเพื่อน การหาน้ำนะครับ อือหือ หือ น้ำน้ำนะครับ การหาน้ำจากต้นกล้วยนะ เฮ้ยเจอปลากระป๋องว่ะผู้ชม เฮ้ยปลากระป๋องว่ะ เฮ้ย ชม ผมเจอปลากระป๋องว่ะ ปลากระป๋องนะครับ มีแต่กระป๋องมันนะครับ เฮ้ยเสื้อผ้าใครวะ เฮ้ยเสื้อผ้าใครวะผู้ชม เฮ้ยผมหาที่นั่งเล่นก่อนนะครับ ครับ ผมยังมาเป็นที่การวางตรงนี้นะเพื่อน เราสามารถที่จะวางสิ่งของได้นะครับ ผมไม่มีอะไรกินเลยเพื่อน เฮ้ยเอามะพร้าวดีกว่ามะพร้าวมะพร้าว โอ้โห คือมะพร้าวป่าครับ สามารถเก็บกินได้เลยเพื่อน โคตรทรมานเลยนะครับ รู้ไหมผมเข้ามาอยู่ที่นี่เมื่อตอนไหนครับผมมาอยู่โอ้โห ได้ไหมวะ อุ้ยได้แล้วครับอุ้ยมะพร้าวนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ มะพร้าวน้ำหอม ความโปรดผมเลยนะครับ ก่อนนะครับ ผมขอยัดตั้งกล้องไว้นิดหนึ่งนะ อุ้ย โอ้โหมะพร้าวนะครับ ทำไงกับมะพร้าวดีวะ เฮ้ย ผมทำไงกับมะพร้าวตัวนี้ดีวะ ผู้ชมเห็นกันหรือเปล่า เฮ้ย อุ้ยโทรศัพท์ผมไปละ เฮ้ยผมทำไงกับมะพร้าวดีวะ ผู้ชม อุ้ยด้านในน่าจะไม่มีน้ำนะครับ เอาใช้กรรไกรเจาะเอาไว้ครับ อุ้ย สถานการณ์เราไปอยู่ในป่านะครับแล้วเราไม่มีมีดนะครับก็อาจจะ เนี่ย โอ้ สมเห็นกันหรือเปล่า แม่โคตรยากเลยว่ะ อุ้ย สมเราต้องก่อไฟว่ะ อุ้ย เราต้องก่อไฟแล้วก็เรามาอยู่ในป่าครับ อุ้ยผมไม่มีไฟแช็กว่ะ ไม่มีหินด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมปอกมะพร้าวยังไม่ได้สม น่ารอประมาณยี่สิบปีสมน่าจะก่อได้นะ เดี๋ยว อะไรวะ โคตรเซ็งเลยนะครับ แล้วผมจะเก็บของกินผมต้องเก็บของที่ถ่ายอยากกินนะครับ ดูก่อไม่โคตรยากเลยนะครับ โอ้โหดู มะพร้าวไม่มีน้ำนะมีแต่เนื้อ มะพร้าว มะพร้าวอะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะ แต่ไม่โคตรยากเลย เฮ้ย โหต้องหาที่นอนนะครับในค่ำคืนนี้ครับ เฮ้ย ทำไงดีวะ มีรองเท้าใส่วะ เดี๋ยวเรามานั่งกินของกันก่อนนะครับ เราไม่เราเราหาปลากันครับ ผมไม่มีเบ็ดตกปลาด้วยนะครับ อุ้ยเสียงฟ้าร้องชม อุ้ย ฝนจะตกไหมวะ ดูสมเสียงเสียงมันฟ้าร้องนะวะ อุ้ยอะไรวะทำไมมันแกะยากจังวะดูผมแกะนะ แม่ง ซี่กลางเลยนะ สถานการณ์ที่เราไม่มีแบบ กรรไกรเลย สถานการณ์ที่เราไม่มีมีดนะ เอากรรไกรแกะเอานะครับ อุ้ยแกะยากจังวะ เย้ เซ็งเลย ผมต้องหาที่พักด้วยนะครับ ผมมาหาที่พักนะครับ วันนี้มาเอาตัวรอดใน ป่ากล้วยก็ ดีมากเลยเพื่อน ผมมาเอามาเอาชีวิตรอดแค่หนึ่งวันนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมจัดแบบนี้อีกก็ คอมเมนต์มานะครับ โอ้ยมะพร้าวนี่เป็นชั่วโมงนะผมจะแกะได้นะ แกะยากจังวะ ถ้าแกะได้มันจะดีมากๆเลยเพื่อน เอ้ยมันแกะยากจังวะ ส้มหาวิธีแกะให้ผมบ้างดิ เย้ ต้องใช้ฟันแกะไหมวะ เอ๊ะ เอ๊ะ ปวดขมเลย เดี๋ยวผมล้างมือก่อนนะ ปวดขมเลย เชี่ยขมที่ผาเลย อุ้ย แล้วมันจะเอาออกได้เลยนะครับ มันจะเอาออกได้เลยด้านในนะครับ ใครอยากจะซื้อต่อมะพร้าวผมนะผมขายโลละ โลละสามสิบล้านนะเอามาให้ชม โคตรแพงเลยตอนนั้น แกะไม่ได้ผม โอ้อะไรวะ แกะยากชิบหายเลยโอ้ ไม่กินเลยว่า โอ้โคตรเซ็งเลยว่า เอาชีวิตรอด วันนี้ ผมจะรอดไหมวะ ผู้ชม ผมต้องหาปลาด้วยว่ะ อุ้ยผมต้องหาปลาผู้ชมแถวนี้นะ น่าจะมีกบมีเขียดให้ผมกินนะ อุ้ยเสียงฟ้าไม่ร้องไม่โคตรดังเลยว่ะน่ากลัวว่ะ อุ้ย ตรงนี้เราแต่ทำเป็นที่นอนได้นะเพื่อนตรงนี้นะ เราอาจจะสร้างบ้านเป็นแบบ ใบกล้วยไหมวะ เอาใบกล้วยมาทำเป็นที่พักนะผู้ชม ผมตัดใบกล้วยก่อนนะครับ เอาตัดที่ใบกล้วยแล้วก็มาทำเป็นที่พักนะครับ นะครับเราสามารถนั่งเล่นได้ อืมชมดู โอ้ ใบกล้วยมันไม่ออกนะครับ นี่นะครับผมจะทำเป็นอย่างนี้นะครับเราจะสามารถ นอนได้นะครับ เฮ้ย ผมดูรอบๆนะ ดูบริเวณรอบๆนะ แม่งโคตรเสียงเลย น่าจะมีปลาสมน่าจะมีกบมีเขียดกินนะ ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เราสามารถนั่งได้ครับ เนี่ยเราก็จะไม่เปื้อนนะครับ เราก็จะไม่เปื้อนนะครับ <laughs> ผมแกะมะพร้าวไม่ไม่ได้เลย มันผมไม่ใช้ชีวิตอยู่ในป่าเลย นะครับ โอ้ยโคตรเซ็งเลยนะครับ เซ็งชิบหายเลย ผู้ชมว่าผมเซ็งไหม โอ้สถานการณ์ <sighs> ผมทำอะไรแทบไม่ได้เลย อุ้ย ส้มผมหิวข้าวว่ะ อุ้ยไม่มีอะไรกินแล้วว่ะส้ม ทำอะไรกินวะ โอ้โห แม่งเลือดเกือบก็ไม่ไม่ใส่อีก ไม้เราสามารถกินได้สำหรับกระทกโลกป่านะ อื้อหือ โตโลเขียอะไรวะ เราสามารถนำพวก เศษพวกอะไรไปก่อไฟได้นะครับเนาะถ้าเราไปติดในป่า ถ้าเราไปติดในสถานป่าแบบนี้เราก็ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้เพื่อน อาจจะยุ่งยากมากเลยนะเพื่อน ว่าตรงนี้น่าจะเป็น ที่หาปลาได้สะดวกเลยตรงนี้ เราเบ็ดมาตกเราก็หาปลาได้นะครับ ผมก็เออผมมีเบ็ดอยู่ครับ ผมมีเบ็ดอยู่นะครับ มันจะมีปลาบ้อนเลยครับมีปลามีกบมีเขียดอะไรบ้อนเต็มเลย นะครับ แม่งเอ้ย มันมันยุ่งยากจังวะ ตรงนี้เราก็สามารถทำเป็นที่ ในการนั่งเล่นได้ครับ แต่ว่าเผาน่าจะเอาไปแบบ ทำไมดีไม่รู้เลย เบ็ดอยู่ที่บ้านไม่ได้เอามานะครับ เบ็ดอยู่ในบ้าน อยู่ไหนไม่รู้เลย นี่พออาจจะขึ้นไปนอนบนตัวนั้นได้นะ บน บ้านตรงนี้นะ เล้าตัวนี้นะ ขึ้นไปนอน ได้ครับ จริงเลย อันนี้ผมเจอเถาวัลย์ว่ะ เออเจอเถาวัลย์ว่ะ เฮ้ย เท้าไม่เต็มเลยว่ะ เฮ้ยผมเจออันนี้ป่ะ กูรู้นะวะ เฮ้ย เออ น้ำเลยว่ะ เฮ้ยผมเจอผีกล้วยผู้ชมเฮ้ยอันบนมาก เฮ้ยเราสามารถเอาไปแกงได้นะเพื่อนเราอาจจะกินน้ำหวานจาก ตรงนั้นได้ โอ้สมผมลืมรองเท้านั่นรองเท้าผมถอดไว้ตรงนี้ผมเนี่ยใส่รองเท้าไหมนะ ส้ม พี่ผมไปอยู่ที่ไหนวะ เออ ส้มป่ากล้วยแม่โคตรกว้างเลยดู เป็นสวนนะเพื่อน จะมาเผาแห้งเลย ผมสามารถปีนได้นะเพื่อน สามารถปีนแล้วก็ขึ้นไปเอามะพร้าวด้านบนได้นะนะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรมันยุ่งยากวันนี้วะ <laughs> ไม่เห็นหน้าผมนะครับ ไม่เห็นหน้าผมอะ เฮ้ย ทำไงดีวะผู้ชม กินหญ้าแทนดีกว่า สถานการณ์ที่เราไปติดอยู่ในป่าไม่มีก็อาจจะยุ่งยากผู้ชมอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะ เพราะว่าการก่อไฟเนี่ยก็ยากแล้วนะครับถ้าเราไปอยู่สถานที่ที่เป็นแบบนี้นะ น้ำแบบนี้นะ เป็นน้ำที่เราจะใส่ เวลาเราเข้ามาเราควรจะใส่ ถุงมือนะครับใส่อุปกรณ์ป้องกันเท้าไว้นะครับไม่ให้เท้ามันโดนน้ำอาจจะทำให้เท้าเราเน่าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นป่ากล้วยในบริเวณบ้านผมเองนะครับ ผมก็พาสมาเอาชีวิตรอดกันมาถ่ายว่าจะพาสมาถ่ายตอนนั้นนะครับ ผมก็ได้จัดให้แล้วครับ อุ้ย ของใครวะ เฮ้ยของใครวะผู้ชม เฮ้ยมันแหลงหรือวะ มีอะไรวะ ค่ำคืนนี้ผมเอาชีวิตรอดไม่ได้ผมบอกเลยว่าผมต้อง ผมต้องไม่รอดแน่ๆครับ อุ้ยมีผักกาดสีด้วยแต่ไม่มีผลนะ ตรงในป่าเราก็สามารถเก็บกินได้เพื่อนๆสามารถเก็บกินได้นะ เราสามารถเอาใบกล้วยเนี่ยไปก่อสร้างบ้านได้ครับแล้วก็สามารถ เป็นที่นอนได้เหมือนกันนะ ไม่ให้สัตว์มันมารบกวนเรา นะครับ ใบมะพร้าวเราก็สามารถเอามาทำ เป็นอะไรก็ได้นะเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถเอาไปทำเป็นเชือกมัด เชือกมัดของก็ได้นะ อุ้ยผมเจอผักบุ้งนะส้ม เจอผักบุ้งว่ะ อุ้ยผักบุ้งตรงนี้ว่ะ มีต้นกล้วยส้ม อันนี้เล้าส้มเล้าเล้าภาษาไทยเรียกว่าเล้าเล้าภาษาอีสานก็เรียกว่าเล้าส้ม ผมเคยถ่ายไปนะ ตรงนี้มีผีกล้วยอีกแล้ววะเพื่อน นี่อะไรวะ ทำไงเราถึงจะมา อุ้ย ผมเจอแก้วว่ะ เฮ้ย <laughs> แก้ว เฮ้ยแก้ว เดี๋ยววะ ผมจะรอดไหมวันนี้วะ ดูนะครับเถาเถาพวกนี้เราสามารถที่จะ นำไปเปลี่ยนแบบ ตรงนี้เราสามารถเป็นที่นั่งเล่นได้ หรือว่าที่นอนก็ได้นะ ผมไม่กล้านอนเลยว่ะ เออถ้าเราไม่กล้านอนเราจะ เราจะเป็นคนจนยังไงวะ ผมต้องกล้านอนวะ การที่ผมมาติดอยู่นี่ ป่ากล้วยแบบนี้ก็ โอ้ย ตั้งแต่ผมทำช่องแรกๆมาก็ไม่ไม่แย่ตอนนั้นมันมันไม่แย่เลยเพื่อนมันมันก็ไม่มีน้ำอย่างนี้เลยนะก็จะแห้งแล้งเนี่ยตรงนี้นะครับ ตอนนั้นแบบมันมันไม่ไม่ไม่แห้งแล้งเลยนะ ตอนนี้น่าจะประมาณ ตีสามแล้ว เออตีสามไปยังวะ โอ้โหแป๊บเดียวตีสามแล้วโอ้โห เออตีสาม เฮ้ยเสียงฟ้าร้องว่ะทำไมฝนไม่ตก เฮ้ย อยู่ที่ไหนปะ ผมนอนก่อนนะครับ อีกประมาณยี่สิบปีเดี๋ยวผมจะตื่นขึ้นมานะครับผมขออนุญาตนอนก่อนนะครับ ประมาณยี่สิบปีนะครับผมอาจจะตื่นขึ้นมานะครับ ประมาณยี่สิบปีนะครับ เชื่อไหมผมประมาณยี่สิบปีนะ การเอาชีวิตรอด เราต้องมีอุปกรณ์นะครับได้หลาย นะครับได้หลายหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะ เดี๋ยวผมออกจากตรงนี้ก่อน ไปหาที่นอนก่อนนะครับ แต่น้ำเลยนะครับผมไม่สามารถนอนได้ครับ อุ้ย ตรงนี้ไฮจะเยอะมากเลยเพื่อน ว่ามัน หยุด เห็นบ้านผมด้วยครับไฮก็จะเยอะนิดหนึ่ง ไหนปะ อุ้ยผมเจอมันป่ะ วิ่มันมาต้นมันตรงนั้นนะ ช่างมันนะครับผมไม่เอาแล้วกัน เห็นแล้วก็ เหม็นนะ รวมกลิ่นแม่งโคตรเหม็นเลยว่ะ รวมก็อย่าไปทำตามทำการที่ผมเอามาชีวิตรอดนี้ก็ อาจจะยุ่งยากสมก็สมก็อย่าไปทำตามนะครับก็ อาจจะทำให้ผู้ชมได้รับบาดเจ็บได้เหมือนผมนะ อาจจะลำบากนะถ้าเกิดว่าเราไปจิตในป่าแบบจริงๆนะอาจจะแบบลำบากกว่านี้นะ เราอาจจะมีการก่อไฟยากแล้วก็ไม่มีวิธีการก่อไฟนะเพื่อน แต่ผมแม่มาอยู่ในป่าตัวนี้นะป่ากล้วยตัวนี้นะ ทั้งรกทั้งอะไรนะ อันนี้ก็เป็นป่ากล้วยบริเวณบ้านผมเองครับ ผมก็มาเอาชีวิตรอดนะครับ ผมก็เคยได้ถ่ายให้ผู้ชมได้ดู ครั้งก่อนนะนะ ตอนสมัยสร้างช่องขึ้นแรกๆเนี่ยผมก็ มาทำนะ ตอนนั้นก็เป็นช่องเก่าผมก็โดนแฮ็กไปแล้วครับ บ้านตรงนี้ก็ยังไม่มีนะบ้านตรงนี้ก็ยังไม่มีตอนนั้นนะ ที่จะเป็นแบบที่ไก่อยู่นะนี่ไก่นอนนะครับ ไก่ก็จะมานอนตรงนี้ครับ เดี๋ยวปีหน้าผมจะ ปรับมือปรับป่ากล้วยให้มันดีขึ้นกว่านี้หน่อยไม่ให้มันรกกว่านี้สม ก็จะทำให้มันน่าดูนะ นะครับ เฮ้ยผมเจอต้นอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยต้นกระทกกระทกโลกวะส้มเฮ้ย มีกระทกโลกด้วยวะ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ส้ม เป็นต้นกระทกโลกนะ ใช่ปะ น่าจะใช่นะเพราะมันเป็นใบอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยส้ม มีง่ายไหมวะ จะทำให้มันแบบ สะอาดสะอ้านกว่านี้อีกแล้วแล้วก็ไม่รกกว่านี้แล้ว ว่าจะเอาชีวิตรอดประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่ได้นะแบบโอ้โหน่าจะยุ่งยากกว่านี้แน่นอนนะครับ <laughs> เอาตัวรอดเลยเหมือนเอาตัวรอดเลยเพื่อน วันนี้ก็ขอลาชมไปก่อนไปก่อนก่อนนะชมไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ จะพาชมมาเอาชีวิตรอดอยู่ใน นี้กันแค่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้มาเอาแป๊บเดียวเลยเพื่อนก็ออกไปนะ ผมเจอแม่เถาวัลย์แบบหลายๆต้นนะ นะครับผู้ชมสามารถแวะมาหาผมได้ครับแล้วก็มาถ่ายคลิปกับผมได้เพื่อน ผลไม้ด้านบนก็กระทกลกนะครับสามารถเก็บกินได้นะ เดี๋ยว ผมเจอสัตว์ป่า ผมเจอห่านว่ะ โอเคบ๊ายบายนะครับเจอกันในคลิปหน้าส้มวันนี้ก็ได้พาสมมาเอา ตัวรอดกันนะครับในป่ากล้วยกัน นะครับดูว่าเอาชีวิตรอดนะครับ